ความประทับใจจะกลับมาอีกครั้ง รามฮีโร่รัน 2024 วิ่งปลอดภัยเพื่อทุกหัวใจแข็งแรง งานวิ่งเพื่อมอบโอกาสใหม่ให้ชีวิตผ่านโรงพยาบาลรามคำแหง รายได้ส่วนหนึ่งมอบให้มูลนิธิขาเทียมในสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี สมัครร่วมกิจกรรมได้แล้ววันนี้ติดตามรายละเอียดได้ในเพจรามฮีโร่รัน
วันจัดงานแถลงข่าวประกาศความยิ่งใหญ่ศึก ONE 169 ที่ยกจากเมืองแอตแลนตา สหรัฐอเมริกากลับมาจัดที่สนามมวยเวทีลุมพินี ในวันเสาร์ที่ 9 พฤศจิกายนนี้ ชมสดพร้อมกันมากกว่า 190 ประเทศทั่วโลก ในช่วงไพรม์ไทม์อเมริกา จะตรงกับช่วงเช้าของเวลาไทย โดยคัดสรรนักสู้ระดับท็อปขึ้นสังเวียนมอบความมัน เป็นของขวัญแฟนกำปั้นส่งท้ายปี 2567 การันตีเดือดทุกคู่ พร้อมเผยแผนการจัดการแข่งขันปี 2568 สุดยิ่งใหญ่
ครับก็สำหรับรายการวันเสาร์ที่จะถึงนี้ครับก็สำหรับผมเป็นการป้องกันแชมป์มวยไทยนะครับผมก็เต็มที่ครับผมเตรียมตัวแล้วก็ทำร่างกายมาอย่างดีครับเพื่อจะรักษาแชมป์เข็มขัดเส้นนี้ไว้ให้อยู่กับประเทศชาติบ้านเราไว้นานๆครับ สำหรับคู่ต่อสู้ที่เจอวันนี้นะครับก็ไม่ได้มีความกังวลอะไรครับก็ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่บนเวทีครับ ก็เราไม่ประมาทคู่ต่อสู้ดีกว่าครับเราจะอยู่ในเกมของเราจะ อยู่ที่ว่าเขาจะเสียเปรียบให้เรายกไหนเราก็จะพยายามทำยกนั้นให้ได้ครับ ครับก็อยากฝากแฟนมวยทุกท่านครับแล้วก็พี่ๆทุกคนนะครับ ประเทศไทยหรือว่าทั่วโลกนะครับก็อยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับผมเป็นการป้องกันแชมป์มวยไทยรุ่นฟลายเวทผมก็อยากจะรักษาเข็มขัดนี้ไว้นานที่สุดให้อยู่กับประเทศชาติบ้านเมืองของเราครับผม
Нет, сенегальская борьба меня не беспокоит. Русская борьба номер один во всем мире. И я готов это продемонстрировать. Я увидел в Инстаграме One Championship, и 2 недели назад на пятничном турнире я подарил девочке кепку, и сегодня она подарила мне Муэнго. Я обязательно после боя постараюсь посетить его, этот зоопарк, с удовольствием. Как обычно, тренировал бокс, борьбу, бегал очень много в горы, тренировался на Чиангмае. И Очень готов, хорошо, прекрасно себя чувствую, хорошо кушаю, хорошо сплю. Моя жена рядом, мой сын рядом, я готов. Он меня не волнует, он самый слабый из моих оппонентов, он очень медленный. И я думаю, он даже не увидит, как я его вырублю. Я хотел поблагодарить всех фанатов. Очень много на тайской земле у меня появилось фанатов. Когда я бегу любой кросс или делаю какое-нибудь на улице упражнение, всегда люди едут, улыбаются мне, машут мне и желают мне побед. И я очень благодарен. Мои бои всегда агрессивные, я всегда иду вперед, всегда нокаутирую соперников. Покажите хоть один мой бой, где я был не агрессивен.
นายปณิธานมีชัยโยผู้อำนวยการองค์การตลาดเพื่อเกษตรกรหรืออตก.กล่าวถึงอาคารศูนย์แสดงสินค้าผลิตภัณฑ์เกษตรคุณภาพสูง ที่ได้ดำเนินการขับเคลื่อนตามนโยบายรัฐบาลในการส่งเสริมสินค้าเกษตรคุณภาพสูงด้านการตลาด โดยพัฒนาพื้นที่อาคารสัตว์เลี้ยง ปรับปรุงพื้นที่เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด และได้ดำเนินการจัดตั้งศูนย์แสดงสินค้าผลิตภัณฑ์เกษตรคุณภาพสูง ณ บริเวณก่อนขึ้นทางพิเศษศรีรัตน์ให้เป็นพื้นที่สำหรับแสดงสินค้าทางการเกษตรในรูปแบบศูนย์แสดงสินค้า สร้างช่องทางการจำหน่าย เพิ่มโอกาสในการเข้าถึงสินค้าเกษตรคุณภาพสูง ให้แก่ลูกค้าชาวไทย และชาวต่างชาติ สามารถเข้าถึงสินค้าเกษตรได้อย่างสะดวกรวดเร็ว ไม่ว่าจะเป็นช่องทางออฟไลน์หรือออนไลน์ เป็นอีกทางเลือกหนึ่ง ที่จะเพิ่มส่วนแบ่งทางการตลาดของการจำหน่ายสินค้าทางการเกษตร ตั้งแต่วันที่ 22-28 พฤศจิกายน 2567 ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกาเท่านั้น
ครับก็วันนี้นะครับก็เป็นการแถลงข่าวนะครับ งานเปิดตัวนะครับศูนย์แสดงสินค้าเกษตรคุณภาพสูงของมตก.นะครับ ในวันงานนะครับระหว่างวันที่ 22 ถึง 28 พฤศจิกายนครับเป็นวันเปิดตัวนะครับผมขออนุญาตเรียนซ้ำเพราะว่า หลังจากนี้นะครับก็จะมีการเปิดพื้นที่นะครับให้พี่น้องเกษตรกรเข้ามาจับจ่ายนะครับแล้วก็เข้ามาจับจองครับ รวมทั้งจะมีร้านค้าของ ส่วนราชการนะครับที่ได้ส่งเสริมให้กับเกษตรกรผลิตสินค้านะครับที่มีคุณภาพสูง เพื่อจำหน่ายให้กับพี่น้องประชาชนนะครับแล้วก็ยกระดับมาตรฐานนะครับของคุณภาพสินค้าเกษตรของประเทศไทยให้เป็นไปตาม ความต้องการนะครับแล้วก็เป้าความคาดหวังของผู้บริโภคนะครับ ก็จะขอเรียนเชิญนะครับ พี่น้องประชาชนนะครับลูกค้าทุกท่านนะครับที่น่ารักขอเชิญเข้ามานะครับช่วยกันนะครับสนับสนุนสินค้าไทยนะครับสินค้าเกษตรของประเทศไทยนะครับเพื่อที่จะให้เกิด การ พัฒนาสินค้าเกษตรของเรานะครับให้ สามารถแข่งขันนะครับกับนานาประเทศได้นะครับ ก็ขอเรียนเชิญครับ อันแรกเลยครับก็คือสินค้าที่ได้รับการรับรองนะครับรับรอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Food Safety นะครับอาหารที่เป็น Healthy Food นะครับสินค้าเกษตรปลอดภัยนะครับสินค้าเกษตรที่มีได้รับมาตรฐานนะครับการรับรองจาก ส่วนราชการในกระทรวงเกษตรนะครับในสังกัดกระทรวงเกษตรทุกหน่วยนะครับ แล้วก็ สินค้าที่เราเลือกมาเนี่ยนะครับจะมีคุณภาพสูงกว่าสินค้าปกตินะครับก็คือเราใช้ตัวใช้อตกนะครับ Premium Standard ครับเราใช้ Standard ของเราเองนะครับก็คือ เมื่อเรากำหนดเกรดเนี่ยอย่างสมมติว่าสินค้าเกษตรเนี่ยเรากำหนดเป็นชนิดเกรด A ละนะครับสินค้าที่อตกจำหน่ายนะครับต้องเป็น A+ นะครับคือสูงกว่านะครับไม่ว่าจะเป็นรูปลักษณะนะครับ ทั้งภาพลักษณ์ภายนอกนะครับ สินค้าตัว รสนะครับตัวกลิ่นนะครับตัว appearance ของสินค้าเองนะครับก็จะเป็น ปัจจัยที่เราคัดเลือกนะครับใช้ในการคัดเลือกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย วัตถุประสงค์หลักก็คือเราต้องการให้เกิดการแข่งขันนะครับในการพัฒนาสินค้าของพี่น้องเกษตรกรที่จะเข้ามานะครับสู่ศูนย์แสดงสินค้าแห่งนี้ครับ
ก็จะมีไข่ไก่ราคาพิเศษครับ ก็จะแผงละ 65 บาท ก็จะจำกัด 200 แผงนะครับ แล้วก็จะมีคูปองส่งเสริมการขายก็เป็นส่วนลด 100 บาทภายในงานครับ ก็จะมีแจกให้ผู้ประกอบการให้กับลูกค้ามาจับจ่ายใช้สอยภายในงานด้วยครับ
ในโครงการนี้เนี่ยนะครับผมเรียนงี้ ในวันดังกล่าวเนี่ยเป็นแค่จุดเริ่มต้นฮะ คือหลังจากนี้นะครับเราก็จะมีพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ตลาดสินค้าเกษตรมูลค่าสูงจริงๆนะครับเพื่อรองรับพี่น้องเกษตรกรแล้วก็ จะทำให้เกิดตลาดที่เป็นตลาดต่อเนื่องครับ สินค้าเหล่านี้เนี่ยอตกก็จะมีการคัดเลือกครับจะมีการคัดเลือกสินค้าที่เป็น Product Champion นะครับ เพื่อนำไปจัดทำโรดโชว์นะครับในต่างประเทศแล้วก็ในงานแสดงสินค้าต่างๆนะครับเพื่อยกระดับแล้วก็วาง position ของสินค้านะครับของอตกให้ในตลาดต่อไปครับ
ครับถ้าในวันงานนะครับก็ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนนะครับได้มาสัมผัสกับสินค้าที่มีคุณภาพสูงจริงๆที่ทางอตกของเราเนี่ยได้คัดเลือกมาจำหน่ายให้พี่น้องประชาชนนะครับจะพบว่าในกิจกรรมดังกล่าวในช่วงเวลาที่เรากำลังจะจัดขึ้นเนี่ย พี่น้องประชาชนทุกท่านจะได้เห็นความแตกต่างและก็เห็นความแปลกใหม่ในมิติใหม่ของทางอตกครับ
อย่าลืมนะครับก็วันที่ 22 นะครับถึง 28 พฤศจิกายนครับตั้งแต่เช้าถึงค่ำนะครับ ขอเชิญชวนพี่น้องนะครับ ผู้บริโภคนะครับลูกค้าทุกท่านนะครับ เข้ามาแวะชิมแวะชมนะครับแวะช็อปแล้วก็เข้ามาดูนะครับเลือกซื้อเลือกหาสินค้าเกษตรนะครับสินค้าที่มาจากเกษตรกรครับพี่น้องเกษตรกรของเรา ที่ ไม่ด้อยกว่าสินค้าในต่างประเทศนะครับไม่ด้อยกว่าสินค้าของชาติใดๆนะครับก็เข้ามาช่วยกันแล้วก็อุดหนุนให้กำลังใจพี่น้องเกษตรกรด้วยครับ
ความประทับใจจะกลับมาอีกครั้ง รามฮีโร่รัน 2024 วิ่งปลอดภัยเพื่อทุกหัวใจแข็งแรง งานวิ่งเพื่อมอบโอกาสใหม่ให้ชีวิตผ่านโรงพยาบาลรามคำแหง รายได้ส่วนหนึ่ง มอบให้มูลนิธิขาเทียมในสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี สมัครร่วมกิจกรรมได้แล้ววันนี้ติดตามรายละเอียดได้ในเพจรามฮีโร่รัน
วิ่ง